แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM99 ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้ได้พร้อมกันมีทั้ง LSM99 Sport สโบสปอร์ต สามซิงสปอร์ต และก็สบาสปอร์ตเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับช่องทีเด็ด LSM99 นะฮะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับไม่พลาดทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกดไลค์เข้ามาได้นะครับโอกาสจะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยวันนี้เราจะไปที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเป็นฮังการีเปิดบ้านพบอิงแลนด์อังกฤษนะครับคู่นี้แข่งห้าทุ่มไม่ดึกมากหาดูได้เลยนะก็แฟนสิงโตโตคำรามอังกฤษนี่ก็ไม่พลาดเลยนะคืนนี้นะเจอกันมาเจ็ดเกมเสมอหนึ่งนะเจ้าบ้านชนะหนึ่งอังกฤษชนะห้านะครับฟอร์มอังกฤษหกเกมหลังไม่แพ้ใครเลยนะชนะห้าเสมอหนึ่งส่วนฮังการีนะฮะหกเกมหลังชนะสามเสมอสองแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้สองนะฮังการีเนี่ยคือเคยเล่นฟุตบอลยูโรนะล่าสุดได้ดูอยู่นะครับใช้ได้นะครับแต่อังกฤษโหจิ๊ดจ้านเหลือเกินตั้งแต่ละตัวนะ อังกฤษไม่แพ้เก้าเกมหลังสุดแล้วนะอังกฤษไม่แพ้ห้าเกมนัดเยือนหลังสุดด้วยนะครับผลงานช่วงหลังเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะแล้วก่อนหน้านั้นอังกฤษถล่มไป สี่ศูนย์ สองหนึ่ง สามหนึ่ง อังกฤษ สามศูนย์ และอังกฤษ สองศูนย์ นะอังกฤษเจอฮังการีไม่เคยพลาดเลยนะ มาดูฟอร์มฮังการีหน่อยสามเกมหลังฮังการีชนะไอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ ฮังการีแพ้เซอร์เบีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็ฮังการีชนะโปแลนด์ สองหนึ่ง ไม่ธรรมดานะครับ อังกฤษชนะโกติวอร์นะครับ สามศูนย์ ชนะสวิส สองหนึ่ง แล้วก็ชนะซานมาริโน สิบศูนย์ นะโอ้โหสามเกมหลังยิงสิบห้าลูกอังกฤษนะเดี๋ยวดูราคานิดนึง ราคาเปิดมาอังกฤษต่อลูกควบต่อลูกหนึ่งแล้วกันนะ ศูนย์จุดหกห้า อาจจะน้อยไปหน่อยแต่ปลอดภัยนะเอาแบ่งเล่นแล้วกันสอง สองห้า อ่าแล้วก็จัดอังกฤษลูกควบน้อยอ่าจะได้เยอะหน่อยนะครับโอเคคู่นี้อยู่อิงแลนด์ครับอังกฤษนะคิดว่าไม่น่าพลาดนะเก็บชัยได้แน่นอนครับ ส่วนคู่ที่สองก็ยังอยู่ที่ยูฟ่าเนชั่นลีกเป็นมอนเตเนโกรนะครับเปิดบ้านพบโรมาเนียคู่นี้แข่งตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับผลงานเจอกันมาห้าเกมเสมอสองเจ้าบ้านชนะหนึ่งทีมเยือนชนะสองนะครับฟอร์มโรมาเนียหกเกมหลังชนะสองเสมอสองแพ้สองฟอร์มใช้ได้เลยส่วนมอนเตเนโกรหกเกมหลังชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับ มาดูผลงานเจอกันมาหน่อยโรมาเนีย หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เป็นมอนเตเนโกร หนึ่งศูนย์ นะโรมาเนีย สี่ศูนย์ เสมอนะก็โรมาเนียเหนือกว่านิดๆนะครับฟอร์มสามเกมหลังมอนเตเนโกรชนะกรีซ หนึ่งศูนย์ นะแล้วก็แพ้อาร์เมเนีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้ตุรกี หนึ่งสอง นะฟอร์มไม่ค่อยดีส่วนโรมาเนียเสมออิสราเอล สองสอง แพ้กรีซ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะลิกเกนสไตน์ สองศูนย์ นะไปต่อให้ลองก็ได้มั้งคู่นี้นะชอบโรมาเนียนะโรมาเนียต่อปอว่ะ ลองมอนเตเนโกรในบ้านดีไหมไม่กล้าอยู่ ราคาเสมอโรมาเนียเอาโรมาเนียดีกว่านะผีดิบโรมาเนียดีกว่าอาจจะได้น้อยหน่อยนะแต่ก็คิดว่าไม่น่าแพ้นะมีโอกาสเก็บใช้ได้มากกว่าด้วยถ้าออกเสมอมาก็เจ้าไปจากที่โรมาเนียราคาเสมอสวยๆได้เลยนะครับชอบทีเด็ดแบบนี้สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาจัดกันได้ครับอาน้ำดีที่สุดในประเทศแล้วนะครับก็ฟุตบอลวันนี้นะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลายคู่มากครับไม่พลาดที่เข้ามาจัดกันได้เลยครับติดฟุตบอลติดไปนูไม่หน่อยครับลุ้นฟุตบอลสนุกแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้ทุกท่านลุ้นบอลได้สนุกเฮงๆกันรวยสวัสดีครับ